ค่ะวันนี้ประทับใจมากด้อมซนๆมาแบบเอาจริงคนญี่ปุ่นตกใจมาก ไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
บอกว่าพลังของของแฟนคลับสุดยอดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเลือกไม่ผิดที่เอาสองคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่าจริงๆจุดเริ่มต้นที่เลือกน้องซีกับน้องนุนิวเพราะอะไร
อ๋อจริง ๆ เราเคยไลฟ์กันมาก่อนค่ะ เคยให้น้องซีกับนุนิวอะไปไลฟ์ที่เป็นสตูดิโอเนาะแล้วก็เชิญแฟนคลับมา แล้วรอบนั้น มีคนมาร่วมเป็นพันทั้งที่เราเอาแค่ 20 คน
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าโอ้ยสองคนนี้กำลังของแฟนคลับ แล้วก็ด้วยตัวน้องเองด้วยความน่ารักของทั้งน้องนิวแล้วพี่ซีเนาะของเฮียเนี่ยก็เลย
ค่ะ ค่ะ เออ
เหมาะกับแบรนด์ด้วยค่ะ ก็เลยเลือกทั้งสองคนมา
เออ อย่างผู้โชคดีรายแรกวันนี้เกินคาดไหมคะ
สุดมาก
ตกใจปึ้งในมือไหมครับ
เออจึ้งเลยไหมคะจึ้งเลยไหมคะ
อะไรเอ่ยตอนแรกเรานึกว่า
ใจอะไรตกใจ
เออ
เออเรานึกว่าแบบเขาไปปริ้นอะไรมาหรอ
จ้ะ
อ๋อ อันนั้นคือของเราหรอที่เราทำไปตกใจมาก
เออ เออ
น่าจะสี่ร้อยชิ้นนะคะ ที่เราซื้อไป
เออ
ประมาณแสนเก้า
นะวิตายขอบคุณมาก
พูดพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรา
ด้วยความที่มีแปดรสชาติแล้วก็ของเด็กสองรสชาติเป็นยังไงบ้างครับผม
แปด ค่ะ ก็จริงๆเอ่อมอนดามินเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะนะคะ ไม่ได้มีรสชาติเยอะขนาดนี้ แต่ว่าเรามีงานวิจัยมาว่าในคนไทยเนี่ยชอบหลากหลายมีความหลากหลายมาก ก็เลยทำทั้ง 8 แบบออกมาให้เหมาะกับทุกคนค่ะ รวมทั้งเอ่อของ kids ด้วยของเด็กนะคะ เราก็มีอีก 2รสเป็น mixed berry กับเกรปฟรุตก็มีเหมือนกัน อันนั้นก็สามารถส่งชิ้นส่วนรวมได้นะคะ อย่าง 8 แบบที่น้องนุนิวเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นคาวาอี้เนาะของพี่ซีก็จะเป็น Extra Cool นะคะสองอันนี้ก็จะเป็น 2 ตัวที่ขายดีที่สุดของมอนดามินค่ะ
ประสบการณ์ในการที่แบบว่าอ่าใช้งานก็จะต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างคาวาอี้เนี่ยก็จะหวานหวานๆแบ๊วๆน่ารักอ่าอย่างของพี่ซีก็จะมีความสดชื่น แล้วก็รุนแรงนิดนึง แต่ว่ายังอ่อนโยนไม่แสบปากค่ะ
อ่านุนิวรีวิวความคาวาอี้หน่อยค่ะเออ
รีวิวความคาวาอี้เหรอครับ นี่ไงวันนี้ใส่ชุดมาเลยครับ
อ๋อ
ดูคาวาอี้สีชมพูเหมือนขวดมอนดามินเลยครับ
อ่า
มันมันมีความจำเป็นกับเรายังไงบ้างกับน้ำยาบ้วนปาก
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วด้วยครับสำหรับบางคนอาจจะคิดว่าแปรงฟันอย่างเดียว เพียงพอแล้ว แต่ผมว่าไม่ครับ ผมรู้สึกว่าแปรงฟันมันสะอาดก็จริง แต่ว่ามันไม่ทั่วถึงขนาดนั้นครับ ไม่ทั่วถึงเท่าเวลาเราบ้วนปากแล้วน้ำแทรกซึมเข้าไปตามจุดนู้นจุดนี้จุดต่างๆ ในซอกในร่องปากเนี่ยช่องปากสิครับ
พี่เซพี่เซครับความจำเป็นในการที่แบบต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
สร้างความมั่นใจยังไงบ้าง
อย่างที่หนูบอกเลยเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันสะดวกด้วยครับ เราไม่ต้องพกแปรงฟันยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็พกน้ำยาบ้วนปากมีทั้งแบบขวดเล็กขวดใหญ่
อ่า ค่ะ อืม
ครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาที่บ้วนปากเรารู้สึกสดชื่นด้วยครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่ไม่แสบปาก
ครับ
เพราะว่าเราเคยใช้แบบเคยใช้แบบนานมากแล้วมันแสบปากเพราะเราคั่วปากเราก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันฮะอันนี้แบบว่าคั่วก็เป็นสูตรอ่อนโยนไม่แสบปาก
อืม
เรารู้สึก
อย่างด้วยความเมื่อกี้มีผู้โชคดีไปแล้วสามท่านเหลืออีกเท่าไหร่นะสิบเจ็ด
จะมีอีก
ไม่มีไปแล้วหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
แค่
ท่าน
หนึ่งท่านก็เหลือ
หนึ่ง
เก้าท่าน
ประมาณสิบเก้าท่าน
สิบเก้าท่านค่ะ
กิจกรรมมันเป็นยังไงบ้างกับคนที่จะไปญี่ปุ่นกับ ZeeNuNew
อ่า มีอีกสิบเก้าท่านนะคะ แบ่งเป็นสอง part part แรกเป็น Top Spender เก้าท่านนะคะ ซื้อที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีสินค้ามันมีมีใบเสร็จเอามาลงทะเบียนผ่านหน้า
อ่า
Facebook จะมีรายละเอียดอยู่
จ้ะ
9 ท่านนะคะ ที่มียอดซื้อสูงสุดได้ไปเลยทันทีอ่าแล้วก็อีกอันนึงหลังจากซื้อแล้วตัวขวดมอนดามินนะคะ มีไหมเอามาไหม
โอ้ยมีขวดขวดอยู่ตรงนู้น
ขวดขวด
ขวด
กินเข้าไป
อยู่ไหนครับ
ขวดขวดขวดขอขวดหน่อยค่ะ insert ขวดค่ะ
เลยค่ะ insert เลย insert พูดถึงขวดต้อง
ขอ insert ขวดหน่อยค่ะ
สินค้าต้องเข้าค่ะตอนนี้
ปีนี้ cut ค่ะเริ่มใหม่
ขอเป็นสีชมพู
ปีนี้ไม่มา
พูดพูดไปก่อนค่ะตอนนี้พี่อ่านมก
ด้วยนะครับ
บ้วนอยู่บ้วนอยู่
มกแล้วค่ะ
ยังไงยังไงนะคะ
ยังไงยังไงครับลงมาครับ
เอาพูดก่อนค่ะพูดก่อน
ค่ะก็คืออาตัวขวดนะคะ
ลงมา อ่ะ
เอาฉลากนั้นค่ะ
อ่ะย้ำอีกทีตัวขวด
ตัวขวดอย่างถูกไหมคะ
ขวดมอนดามิน
ถูกไหมคะ
ย้ำอีกที
ย้ำอีกทีอ่า
เออ
ตรงนี้นะคะ
เออ
กรีดมันออกมาค่ะ อย่ากรีดหน้าน้องนะกรีดตรงนี้มันออกมานะคะ
กรีดมันออกมา กรีดออกมา
ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่นามสกุล ส่งไปรษณีย์มาค่ะ ตู้ปนส
โทษทีค่ะผิดสีค่ะ
99 ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็จบแล้วคุณพี่
ถือได้สองสีเลยครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวได้ส่งสี่อ่าค่ะ
สดๆเลย
นะ
แล้วส่งมาที่ตู้ปน9ปนส99 พระพลาชัย 10100 นะคะ
ค่ะ
ส่งมาได้ตั้งแต่ 24 สิงหาถึง 30 พฤศจิกายนอ่า
ค่ะ
ครับ
แล้ว 10 คนที่ส่งมาจะได้ไปกับพี่ซีและนุนิวแบบ exclusive มาก ๆ ไปไปเครื่องบินขับลำเดียวกันเลย ไปแบบเที่ยวด้วยกันเจอกันตามสถานที่ต่างๆ
ซึ่งแนะนำให้ไปกรีดที่บ้านไม่ได้กรีดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคือซื้อก่อน
อ่าไม่ควรนะคะ
ซื้อก่อน
ซื้อไปก่อน
ไปกรีดเออไปกรีดกับซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้
โอเค
ถ้าถ้าเราเราจะไม่ไปประกันตัวอยู่ที่อ่าใช่
ไง อ๋อไม่ประกันตัวด้วย อ่ะอยากให้ซีกับ
ค่ะ นูเดลฝากสำหรับ MONDAHMIN นิดนึงครับ
นิวนิวมาเป็นไกด์พาไปทัวร์แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์จ้ะ
ครับผมก็ฝากในบ้นฝากมอนดามินด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ทางมอนดามินให้โอกาสให้เกียรติผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับ ก็บอกเลยว่ามอนดามินถ้าลองใช้แล้วจะติดใจแน่นอนครับ อย่างที่คุณนิวบอกครับว่ามี 8 สูตรเลยให้เลือกนะครับ มีเยอะมากสำหรับคนไทยที่ค่อนข้างชอบความหลากหลายครับ อย่างผมก็แนะนำนี่เลยสูตรคาวาอี้ครับเขาจะมีกลิ่นผลไม้ด้วยที่สำคัญบ้วนแล้วไม่แสบปากแน่นอนครับ
เย้ สีสักนิดนึงครับ
ครับผมจริงๆก็ฝากทุกสูตรเลยครับผมก็สูตรนี้ผมก็ชอบ Extra Cool นะครับผมแบบเท่ๆหอมๆนะครับผมแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากวาตามินด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ insert นิดนึงจ้า
อ่ะถึง insert ค่ะ
เสร็จครับ